จีนเองก็ไวมากๆเลยนะคะ ล่าสุดก็มีรายงานข่าวออกมานะคะ ว่าลูกสาวคนที่สามของ พี แอล เอ นะคะ ฝูเจี้ยนนะคะ ได้เสร็จสิ้นการทดสอบทางทะเลเป็นครั้งที่สองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ช่วงต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเพิ่งทดสอบผลแรกกันไปนะคะ ที่ทั่วโลกก็แบบจับตามองนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนั้นก็ทดสอบกันไปประมาณ สิบ วันได้นะคะ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ เช้านี้สื่อกอปไทม์ก็ได้รายงานนะคะว่า ฝูเจี้ยนค่ะ ลูกสาวลำที่สามของจีนเนี่ยนะคะ เสร็จสิ้นการทดสอบทางทะเลครั้งที่สองเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ ก็กลับเข้าอู่ที่เซี่ยงไฮ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝูเจี้ยนเองก็มีขนาดมากถึง แปดหมื่น ตันทีเดียวนะคะ ก็หลายคนก็คาดค่ะว่าเอ่ออยากเห็นอะไรในครั้งที่สองในการซ้อมในการทดสอบครั้งที่สองบ้างนะคะ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยค่ะก็จะเป็นเรือเปล่าๆก่อนนะคะ ทดสอบระบบไฟฟ้าการวิ่งของเรือการเดินทางของเรือตามปกตินะคะ ก็การทดสอบครั้งที่สองนี้นะคะ เริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม แล้วก็สิ้นสุดไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ หลังจากเสร็จสิ้นการซ้อมครั้งแรกวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดพฤษภาคมค่ะนักวิเคราะห์ก็เผยนะคะว่าฝูเจี้ยนใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนในการทดสอบครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองนะคะ ห่างกันครึ่งเดือนค่ะ ก็เรียกได้ว่าจะได้เห็นความคืบหน้าของเขาอย่างรวดเร็วทีเดียวนะคะ และก็การทดสอบครั้งนี้ค่ะมาเดินแคทวอล์กที่ทะเลเหลืองนะคะ ก็ มีการเลือกแล้วล่ะค่ะว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะคะ ซึ่งในการซ้อมในการทดสอบครั้งที่สองนี้นะคะ ก็จะเห็นมีการเลี้ยวหักศอกแล้วก็แล่นถอยหลังหรือว่าใส่เกียร์ อาร์ ด้วยนะคะ ก็ในราคาครั้งที่สองก็จะมีสีสันมากกว่าครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกเนี่ยก็จะวิ่งแบบตรงๆทดสอบระบบไฟฟ้าระบบการเคลื่อนที่ของเรือก่อน แต่ส่วนครั้งที่สองเนี่ยก็จะเริ่มเพิ่มลีลาเข้าไปมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแต่ทางด้านของฝูเจี้ยนนะคะ ลูกสาวคนที่สามนะคะแต่ว่าลูกสาวเหลียวหนิงของจีนเนี่ยลูกสาวคนโตของจีนเหลียวหนิงเนี่ยก็ได้มีการทดสอบการขึ้นลงจอดด้วยนะคะในทะเลเหลืองเช่นเดียวกันค่ะ การเตรียมพร้อมของฝูเจี้ยนนะคะในการขึ้นลง ครั้งต่อไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่กำลังจะดำเนินการแล้วค่ะนะคะฝูเจี้ยนเองเนี่ยก็จะต้องทำการทดสอบเดินทะเลหลายครั้งนะคะจะต้องข้ามภูมิภาคทะเลต่างๆด้วยค่ะ กว่าจะใช้งานจริงได้นะคะก็ต้องมีการทดสอบกันค่ะออกเนี่ยนะคะก็จะมีความเข้มข้นขึ้นค่ะมากกว่าครั้งแรกนะคะ จะมีการเคลื่อนไหวที่มากขึ้นนะคะ อย่างการเลี้ยวหักศอกหรือว่าการถอยหลัง เทคนิคที่ซับซ้อนมากขึ้นนะคะ การทดสอบระบบการจอดการแล่นของเรือนะคะ เพื่อให้มีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ ครั้งหน้านะคะ ครั้งที่สามเนี่ยผู้สังเกตการก็คาดหวังนะคะ ว่าจะได้เห็นเรื่องของระบบแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆนะคะ แล้วก็การขึ้นลงของเครื่องบินด้วยละค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะคะสำหรับครั้งที่สามค่ะ